สำหรับคนที่เข้ามาไลฟ์สดแล้วก็สร้างตัวตนบนออนไลน์นะคะ แต่ติดปัญหาตรงที่สายตา คือเราเนี่ยมองไม่เห็นว่ามีใครเขาคอมเมนต์อะไรเข้ามาในระหว่างที่เราไลฟ์สด เราจะแก้ปัญหานั้นได้อย่างไรบ้าง วันนี้ครูผึ้งมีคำตอบมาให้ค่ะ ครูผึ้งก็เป็นหนึ่งคนนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องของสายตาแล้วถ้าจะให้ใส่แว่นในขณะที่กำลังไลฟ์สดเนี่ยครูก็ไม่มั่นใจในตัวเอง กลัวว่าตัวเองจะไม่สวยค่ะ ดังนั้นนะคะ วิธีที่ 1 คือเราใส่คอนแทคเลนส์ค่ะ วิธีที่2นะคะ ถ้าเราไม่สามารถใส่คอนแทคเลนส์ได้ ให้เราใช้โทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่องเป็นการมอนิเตอร์ในระหว่างที่เรากำลังไลฟ์สดค่ะ ตาของเรานะคะมองที่เลนส์กล้อง และเวลาที่มีใครคอมเมนต์มา มันจะมีข้อความเด้งขาวๆมาเรามองไม่เห็นใช่ไหม ให้เราใช้โทรศัพท์ของเรากับอีก use หนึ่งเนี่ยเข้าไปดูตัวเอง แล้วดูผ่านโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งว่ามีใครคอมเมนต์อะไรมา ห้ามพลาดทุกคอมเมนต์ที่มีคนคอมเมนต์เข้ามานะคะ เพราะนั่นคือการสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนดู แล้วเมื่อไหร่ที่มีคนคอมเมนต์เข้ามา นั่นหมายความว่าเขาสนใจเราจริง ๆ ค่ะ เราจะมีโอกาสในการนำเสนอขายนะคะ ดังนั้นวันนี้ใครที่พลาดโอกาสโดยการไม่ได้อ่านคอมเมนต์ไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับคนดู ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดโอกาสในการขายค่ะ ถ้าชอบคลิปดีๆของครูอย่าลืมกดหัวใจกดติดตาม แล้วก็กดแชร์ให้กับครูผึ้งด้วยนะคะ ครูผึ้งสอนทำธุรกิจออนไลน์ค่ะ